อะไรเนี่ยพี่คัตโตะพี่คัตโตะเป็นทำไมพี่มาแล้วถึงแย่งความเด่นผมไปหมดเลยล่ะพี่ ผมไม่เหลืออะไรแล้ววันนี้แมงมุมก็แพ้
โอเคโอเค
คนยังแปรพักอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร งั้นเราตั้งชื่อนายให้เด่นขึ้นแล้วกันว่าเด่นจันทร์
คุณคุณนะผมไม่ได้ดูละคร อันนี้เรื่องเลยาใช่ไหม ใช่ป่ะอ๋อ
ครับก็ สวัสดีทุกคนนะครับผม
นั่นแหละ
ผมอยากจะเซอร์ไพรส์ทุกคนนะครับแต่ว่ามีชื่อของผมติดอยู่บนบัตรอยู่ตรงนู้นตรงนี้ก่อนผมจะร้องทีก็พยายาม present ผมก็เลยเอ๊ะจะทำยังไงให้เซอร์ไพรส์ดีหรือว่าต้องใส่ชุดว่ายน้ำ
ผมว่ายาอะไรครับพี่ครับ
ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์แล้วนะครับอืม
ฮะ อ่ะก็ เป็นเกียรติอย่างมาก
ครับผม
ครับผมพี่คัตโตะเราก็เคยเจอกันวับวับแวมแวมตามที่ต่างๆนะครับ ผมเคยเจอพี่เขาวับวับแวมแวมสองครั้งครั้งแรกที่สนามบินนะครับผม
นี่ไปเจอกันที่สีลมซอยสองแล้วครับเนี่ย
ตายแล้ว
วับวับแวมแวม
อ๋อพี่เป็นแนวนั้นเหรอครับพี่ ผมจะได้ปรับความเข้าใจ
ไม่ใช่ก็บอกวับวับแวมแวม
ไม่ใช่นะครับเจอที่สนามบินเชียงใหม่ตอนนั้นพี่ไปกับพี่แทนด้วย
ครับ ครับผมผมก็ต้องหากินกับเพื่อนผมนะครับ
แล้ว <laughs> แล้วก็อีกรอบหนึ่งเราเดินสวนกันตรงสยาม
ครับครับ
จำได้ป่ะพี่ จำไม่ได้ ไม่เป็นไร
คือพี่เป็นคนมีมีแบบว่าเป็นคนสายตาสั้น
อ๋อไม่ใช่แค่นั้นวันนั้นผมเห็นพี่ควงหญิงด้วยอย่างนี้เลย
ตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
นี่แหละสำคัญ พอจะเปิดเผยได้ไหมทีนี้จำได้หรือยัง
ทำไมไปขายพี่แบบนั้นเล่า เกิดวันนี้พี่มาดูมาคอนเสิร์ตทีแล้วพี่ชอบคนไหนก็จบเลยดิ
โอเคเอาจริงเหรอฮะ
ไม่ว่าจะด้านนี้
โอ้โหด้านนี้ก็บึบบับ
ตรงนี้ก็น่ารัก ตรงนู้นก็เซ็กซี่
มากประสบการณ์
ตรงนี้ก็น่าขอเบอร์ ตรงนั้นก็อยากแจกบีบี
อันนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าส่วนใหญ่ไม่มีแถวนี้ผมเห็นเมื่อกี้เช็คแล้วไม่มีนะครับผม
ไม่มีบีบีกันเหรอครับ
เมื่อกี้เช็คแล้วว่าไม่มีบีนะฮะจากเพลงแพ้คำว่ารักนะครับผมไม่มี
โธ่ ผมซื้อให้เครื่องหนึ่งก็ได้โธ่
ตายแล้วอย่างผมผมอยากเป็นผู้หญิงแล้ว
ไม่รอแต่มีตังค์ครับ
โหสู้ผมไม่ได้ผมอ่ะไม่หล่อไม่ไม่มีตังค์ด้วย
นะครับ
แย่ๆเนาะ
แล้วทำอะไรกันต่อครับทีพี่ไม่รู้แล้วเนี่ย
อ่า ก็ต่อไปเป็นเพลงเดี่ยวของพี่คัตโตะ
อ๋อเป็นเพลงเดี่ยว
อ่า ครับผมแล้วผมก็จะได้ไปพักผ่อนบ้าง
ผมจะให้ทีนะครับไป
ไปเล่นเกม
ไปเปลี่ยนเสื้อไปดื่มน้ำนะครับแล้วก็ ยังไม่ทันเล่นเลยมาแล้ว ให้ทีนะครับไปเปลี่ยนเสื้อเดี๋ยวเราจะได้ชมทีในชุดว่ายน้ำแล้วก็ชุดประจำชาตินะครับ ขอเสียงน้องทีไปพักกันครับทุกคนครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับทุกคนครับ ขอบคุณครับ ไม่ต้องตกใจนะครับดอกไม้ที่ผมได้เป็นเงินผมเองทั้งสิ้น ตื่นตั้งแต่ตีห้าไปปากคลองตลาดซื้อแล้วห่อให้เรียบร้อย สิบโมงเช้านัดเจอน้องๆแจกให้ทุกคน เดี๋ยวเอามาตอนนี้นะเอามาตอนนี้นะจะได้ดูแล้วแบบเออ ฝากไปดีครับขอบคุณครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยวเหลืออีกสองช่อเดี๋ยวคอยดูนะครับ ตอนจบจะเป็นดอกดาวเรือง แล้วก็มีหาเสียงด้วยผมทำพักละ นะครับอ่ะ มาร้องเพลงกันต่อดีกว่าครับทุกคนครับ เพลงอะไรนะครับพี่พี่ขึ้นแล้วกันนะครับพี่ขึ้นอะไรผมก็ร้องมา โอ้มาเถิดนะอะไร พี่คนนี้นี่ดูไปแล้วเนี่ยหุ่นละไม้คล้ายเพื่อนผมในวงผมเลยนะครับพี่แทนลิปตานะครับหุ่นประมาณนั้นกัน อ่ะวันนี้ผมจะมาร้องเพลงของตัวเองนะครับหนึ่งเพลง ในเพลงนี้ครับ หน้าตาเหมือนสำเนียงการเล่นเปียโนยังเหมือนนี่ต่างหาก ปฏิเสธหัวใจอย่างไรฉันทำไม่เป็น เพียงแค่เห็นเธอ เข้ามาทักทาย เหมือนได้เห็นความฝันที่กลับกลายเป็นความจริง หัวใจที่ไม่เคยมีรักกลับอยู่ไม่เป็นจังหวะเพียงแค่เธอส่งยิ้มมา ไม่กล้าเปิดเผยใจกลัวเธอจะรู้ว่า คนที่นั่งอยู่ตรงนี้เขาร้องว่าแอบรักเธออยู่แต่เธอคงดูไม่ออกซ่อนความรักไม่กล้าบอกกลัวเธอจะเปลี่ยนไป หากใจยังไงให้ไว้เมื่อเธอน่ารักเกินกว่าใคร ปฏิเสธอย่างไรเมื่อรักเธอจนไม่อาจจะถอนตัว แล้วเป็นเพราะอะไรเธอนั้นยิ่ง หรือเธอรู้ว่าฉันคิดยังไง ล้อเล่นอย่างนี้รู้ไหมฉันหวั่นไหวพอแค่นี้ก่อน ได้ไหม หัวใจที่ไม่เคยมี รัก กลับอยู่ไม่เป็นจังหวะมีแค่เธอส่งยิ้มมาทุกคนยิ้ม ไม่กล้าเปิดเผยใจกลัวเธอจะรู้ว่า คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ แอบหลงรักเธออยู่แต่เธอคงดูไม่ออกซ่อนความรักไม่กล้าบอกกลัวเธอจะเปลี่ยนไป ห้ามใจยังไงให้ไหว เมื่อเธอน่ารักน่ารักน่ารักเกินกว่าใครปฏิเสธ อย่างไร เมื่อรักเธอจนไม่อาจจะถอนตัว โอเคครับ เพลงนี้นะครับ ใครที่ร้องได้ใครที่รู้จักเพลงนี้นะครับ ช่วยกันดีไหมครับ แบนครับหนึ่งสองทุกคนแอบ ขอบคุณครับ เหลืออีกหนึ่งช่อ ขอบคุณครับ แอบหลงรักเธออยู่แต่เธอคงดูไม่ออกซ่อนความรักไม่กล้าบอกกลัวเธอจะเปลี่ยนไป ห้ามใจยังไงให้ไหว เมื่อเธอน่ารักเกินกว่าใคร ปฏิเสธอย่างไรเมื่อรักเธอจนไม่อาจแอบหลงรักเธออยู่ แต่เธอคงไม่รู้ ห้ามใจยังไงให้ไหว เมื่อเธอน่ารักเกินกว่าใคร ปฏิเสธอย่างไรเมื่อรักเธอจนไม่อาจจะถอนตัว ปฏิเสธ ไม่ไหว อย่าเพิ่งขำนะ รู้ว่าหน้าตาตลก แต่ก็โรแมนติกเป็นนะครับ วันนี้ฉันจะบอกเธอให้รู้ตัว ขอบคุณครับ แหมจะดีเหรอครับ อืม อืม เงินมันไม่ใช่น้อยๆนะครับ มันมันพวกเรามาจาก Love Is เนี่ยเราเราก็ไม่ได้ทำดนตรีด้วยเงินตาเราทำด้วยความรักล้วนๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ เงินส่วนนี้นะครับ ผมจะเอาเลี้ยงขนมทุกคนที่นี่ครับ อย่ากินแพงมากนะครับเดี๋ยวมันจะเกินงบ ค่าดอกไม้ แม่ลืมไปเลยว่ายังไม่ได้จ่าย แม่ มีป้ายไฟกันด้วยนะครับจริงๆอยากมีบ้างนะครับผมน่าจะบอกทุกคนก่อนว่าให้มาเก็บเงินกับผม ผมจะได้มีป้ายไฟกับเขาสักที อาจจะเป็น อะไรดีฮะ คัตโตะใช่ไหมครับ C แล้วก็มีหัวใจมี T แต่เรารักกันแบบว่าเพื่อนกันนะไม่ไม่ได้รักกันแบบนั้น นะครับไม่ครับไม่ครับโอเคเอาครับขอเสียงปรบมือเจ้าของงานวันนี้อีกครั้งนะครับอ๋อครับ พี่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  อย่าไปไกลนะ มันต้องไปหมุนค่าดอกไม้จริงๆนะครับ เอาละครับวันนี้